สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับเช้าวันนี้การเมืองเรื่องของการหาเสียงพรรคไหน วิ่งกระโดดเต็มที่อย่างไร สามพรรคใหญ่ ดูจากโพลเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นโพล ของสวนดุสิตหรือโพลนิดา ซึ่งสะท้อนว่าคนยังไม่ตัดสินใจหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ในกทมอย่างเดียวนิดาโพลบอกเลยว่า สี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคนกทมพอไปถามว่า คุณจะเลือกใครเป็นนายก ยังไม่เหมาะ หาคนเหมาะไม่ได้ยังไม่ตัดสินใจ ถามว่าพรรคไหนล่ะที่คุณจะเลือกในคนในกทมบอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกยัง ไม่ได้ตัดสินใจ ยังหาพรรคที่เหมาะไม่ได้ สะท้อนว่า คนทั่วไปในกรุงเทพและความจริง นิดาโพลสำรวจก่อนหน้านี้ทั้งภาคเหนืออีสาน ภาคกลางเนี่ย ภาคใต้ด้วยเนี่ยก็ยังบอกว่าอืม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับบอกว่าตัดสินใจไม่ถูกไม่ใช่เพราะว่ามีอะไรให้เลือกดีมากจนกระทั่งตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ที่บอกว่ายังตัดสินใจไม่ถูกหรือไม่ได้ตัดสินใจเพราะมันไม่มีอะไรดลใจ ไม่มีอะไรที่เปรี้ยงปร้าง ไม่มีอะไรที่บอกเอาละฉันเลือกคนนี้ฉันเลือกพรรคนี้แน่นอนแล้ว เหตุผลมันคืออะไร เป็นเรื่องที่น่าวิเคราะห์มาก นอกจากสำหรับประชาชนคนไทยอย่างพวกเราแล้ว พรรคการเมืองแต่ละพรรคยังต้องไปวิเคราะห์ตัวเองนะครับ ว่าทำไม คนส่วนมากขนาดนั้นไม่ถึงกับเกินห้าสิบแต่มันใกล้ๆห้าสิบในกรุงเทพ ที่บอกว่าไม่รู้ จะเลือกใคร หรือพรรคไหน มันเป็นไปได้ไหมว่าคนไทยเบื่อการเมือง คนไทยเห็นการเมืองแบบเก่าทำท่าว่าจะยิ่งใหญ่แล้ว เพราะว่าการไหลไปไหลมานั้น ทำให้สามารถที่จะ สร้าง ภาพที่เห็นชัดอย่างหนึ่งว่า คนที่จะมาเป็นรัฐบาล ใหม่เนี่ยมันเป็นคนการเมืองแบบเก่าหรือเปล่า เก่านี่แปลว่าอะไรเก่านี่แปลว่า ก็เป็นนักเลือกตั้งอะลงทุนเข้ามาแล้วต้องได้ ต้องได้ อะไรคืนไป เป็นนักลงทุนนี่มันต้องมีเงินปันผล มันต้องมีกำไร และการรวมตัวของกลุ่มก้อนต่างๆที่เราเห็นนั้นไม่ได้รวมตัวเพราะอุดมการณ์ทางการเมืองความคิดทางการเมืองมีแนวทางเหมือนกันที่จะนำไปสู่การที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศพ้นจากไอ้ เหวลึกของเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงไปทุกวัน ไม่เห็นนะครับ เราไม่เห็นนักการเมือง กลุ่มก้อนที่รวมกันเนี่ยที่จะมาบอกเราว่าที่เขารวมกันเพราะเขามีนโยบาย ที่เห็นสอดคล้องต้องกันว่าจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่เศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือมารวมตัวกันแล้วบอกว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านเราสงครามต้องไม่เกิดขึ้นอีก หรือมาบอกเราว่าสแกมเมอร์เนี่ยต้องจัดและปราบปรามยังไงหรือบอกว่าคอร์รัปชันเนี่ยเราต้องเข้ามาแล้วมีมาตรการดังต่อไปนี้ปุ๊บปุ๊บปั๊บเอาอย่างนั้นเราก็ยังพอจะอุ่นใจได้ว่ามันคือความสามารถในการแก้ปัญหาแล้วเราก็จะตัดสินใจแล้วครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้เราต้องการอย่างนี้ตอบโจทย์ที่เราต้องการ แล้วการเมืองเก่าการเมืองใหม่ก็จะเห็นชัดเจนว่าถ้าการเมืองเก่าสามารถรวมตัวกันแล้วก็ยื้อแย่ง อำนาจไปการเมืองที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงความหวังประชาชนได้ก็จะ รออยู่ข้างนอก หรือไม่ก็ไปเป็นฝ่ายค้าน คำประกาศของคุณ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเขาก็บอกว่าเขา ถ้าพรรคประชาชนได้เป็นแกนนำตั้งรัฐบาลเขาก็จะ ไม่เห็นเราก็จะไม่เห็นพรรค ภูมิใจไทย มาร่วมเป็นรัฐบาล ก็เหตุผลก็คงจะเป็นว่าเดินกันคนละทางและนโยบายของสองพรรคหรือความคิดความอ่านเพราะว่าสองพรรคนี้ไปเซ็น เอ็ม โอ เอ มาด้วยกันนะครับ การที่สองพรรคจะเซ็น เอ็ม โอ เอ ได้มันต้องมีอะไรเหมือนกันหรือแนวทางเหมือนกันแต่เปล่าเลย การที่พรรคประชาชนเซ็น เอ็ม โอ เอ กับภูมิใจไทยก็เพราะว่าต้องการให้ภูมิใจไทยที่มีคุณอนุทินเป็นนายกนั้น ยุบสภาภายในสี่เดือนและต้อง เอาจริงเอาจังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไปไปมาๆก็เดี้ยงครับ ก็ไม่เป็นไปตามนั้น คุณอนุทิน ก็เลย ยุบสภา โดยที่เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ แขวนอยู่บนอากาศ ไม่ไปถึงไหน ส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นตอนนี้แทนที่จะเป็นพรรคใหญ่ที่มีอำนาจต่อรองเหมือนสมัยก่อน ก็กลายเป็นตัวแปร กลายเป็นตัวแปรที่นโยบายก็ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นักว่า จะเป็นฝ่ายก้าวหน้าจะเป็นฝ่ายสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่า ยังพร้อมจะจับมือกับฝั่งอำนาจเก่า หรือ กลุ่มจารีตเดิม หรือจะจับมือกับกลุ่ม ก้าวหน้าที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างจริงจัง เพราะคำแถลงนโยบายแนวทางของคุณ ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ แคนดิเดตนายก หมายเลขหนึ่งนั้นก็ยังไม่ชัดครับว่า แนวทาง ของ อาจารย์ดอกเตอร์ ยศชนันซึ่ง แนวความคิดนั้นก็ ก็ทัน กับสิ่งที่คน กำลังพูดถึงเรื่องนวัตกรรม เรื่องเกษตรต้องมาก่อน เรื่องช่วยเหลือคนจน เรื่องชักชวนคน มาลงทุนเนี่ยไม่ต่างอะไรกันกับนักวิชาการที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ แต่เรายังมองไม่เห็น แนวทางชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ ซีกไหนของการเมือง ถ้าเป็นแบบที่ พรรคไทยรักไทยเคยประกาศคือเป็นพรรคก้าวหน้าพรรคเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช่แล้ว พรรคเพื่อไทยบอกว่าพร้อมที่จะ จับมือกับใครก็ได้หลังเลือกตั้งเนี่ยก็แปลว่าเรื่องอุดมการณ์หลักการนโยบายมาทีหลังขอให้อยู่ในอำนาจก่อนก็แล้วกัน ฉะนั้นแนวโน้มตอนนี้ก็เลยต้องช่วยกันคิดหนักๆมีคนพูด เสียดสีเสียดสี ว่าเกลียดแดงระแวงส้มไม่นิยมน้ำเงิน ถ้าบอกว่าเป็นสามอย่างนี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นคำอธิบายไหมครับว่า คน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ไม่แน่ใจจะเลือกใคร เพราะว่าแดงก็ไม่ไหว ส้มก็ ไม่น่าเชื่อถือหรือว่าไม่น่าไว้วางใจ น้ำเงินก็ เป็นนักเลือกตั้งมากกว่าที่จะเป็นนักบริหาร ตกลงไม่มีอะไรให้เราเลือกเหรอมันต้องมีครับ ฉะนั้นมันก็มาในลักษณะวิเคราะห์การเมืองในหลายสำนัก ตอนนี้ก็บอกน้ำเงินบวมคือน้ำเงินเนี่ยมีคนแห่กันมาร่วมเยอะ ส่วนลูกนั้นแดงและก็แกงส้มนี่ครับ ในบทวิเคราะห์ที่เห็น คอข่าวที่ติดตามการเมือง ไม่แปลกใจเรื่องยุบสภา เพราะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเรื่องที่ประเมินล่วงหน้าไม่ได้ตรงกันข้ามเมื่อไล่เรียงไทม์ไลน์ ก็จะเห็นว่าการยุบสภานั้นมันมีโอกาสสูงอยู่แล้วรอจังหวะเท่านั้น บทวิเคราะห์หนึ่งในมติชน บอกอย่างนี้ บอกว่า ตอนนี้เห็นชัดเจนพรรคสีน้ำเงินกลายเป็น พรรคที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ฉะนั้นใครที่สงสัยว่า พรรคภูมิใจไทยจะแก้รัฐธรรมนูญทำไมถ้าเขาได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ น่าจะยืนยันเมื่อ มีการหัก เอ็ม โอ เอ ที่ทำไว้กับพรรคประชาชน รักษาสถานภาพเดิม ของตัวเองเอาไว้โอกาสอำนาจต่อรองของตัวเองก็สูง แล้วก็สว ที่มีคน เรียกว่าสวสีน้ำเงินนั้น ก็ยังมีอำนาจอยู่หนึ่งในสามสวยังต้องอนุมัติยังต้องยกมือให้ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ และขณะเดียวกัน จังหวะการเมืองของ สีน้ำเงินก็อยู่ในจุดตอนนี้ กระแสนี่สูงสุด บทวิเคราะห์มติชนและหลายสื่อเนี่ยก็พูดตรงกันว่าตอนนี้ พรรคสีน้ำเงินเนี่ยเป็นพรรคอยู่ดีๆใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย จากคราวที่แล้วได้สสเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งครั้งนี้ดูจากบ้านใหญ่หลายๆบ้านย้ายเข้ามาอยู่ด้วยและมีการใช้ ความสามารถในการบริหารประเทศขณะนี้สร้างบารมี และโอกาสที่จะให้ชาวบ้านเห็นว่าฉันมาเป็นรัฐบาลชั่วคราวก็จริงแต่ฉันทำอะไรได้ให้เยอะเลย ฟุตบอลกำลังเข้าเท้า ดังนั้นพรรคสีน้ำเงินก็คงจะไม่เขี่ยลูกบอลทิ้งเฉยๆยังไงยังไงก็ต้องลองยิงทำประตูสักหน แล้วก็ เป้าหมายคงเป็นว่า คุณอนุทินเป็นนายกเฉพาะกาลไม่พอ ต้องสามารถที่จะ เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สงครามไทยกัมพูชากระแสชาตินิยมที่ก็เอื้อต่อการที่พรรค ภูมิใจไทยจะ ฉวยจังหวะโอกาสนี้ได้ อารมณ์สนับสนุนจากคนจำนวนหนึ่ง แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่อง ของการ แสดงตนว่า สามารถดึงเอา รัฐมนตรี คนนอกคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสคุณสุภจีสุธรรมพันธ์ คุณ สุศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยมาทำงานให้และ ก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนจำนวนไม่น้อย คุณ อนุทินจึงพยายามดึง ทั้งสองสามท่านนี้ไว้ เสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ซ้ำไปแต่เรายังไม่ทราบว่าอย่างน้อยสองท่านนะคุณเอกนิติและคุณสุภจีจะตอบ yes หรือ no ก็มีคุณเสียศักดิ์ที่อาจจะเป็น สำรองเอาไว้ แต่กระนั้นก็ตามแต่ก็ได้คะแนนที่ว่าสามารถดึงเอาคนมืออาชีพมาช่วยงานด้านเศรษฐกิจและทางด้านการคลังอย่างน้อยก็ระยะหนึ่ง ซึ่ง ขณะนี้มองได้เลยว่า พรรคสีน้ำเงินได้กระแส บอกว่านี่เขาใช้คำว่าบวมเลยนะ ก็อยู่ดีๆพองขึ้นมา ยุทธศาสตร์นี้การันตีหมายความว่า พรรคสีน้ำเงิน ถ้าได้ตั้งจัดตั้งรัฐบาลสมมติได้เกินกว่าเจ็ดสิบไปสักเท่านึงเลยมีคนมองให้หนึ่งร้อยห้าสิบไปเลย ก็จะสามารถรวบรวมจับมือกับใครได้เพื่อไทยได้ พรรคประชาชนไม่จับมือไม่เป็นไร เขาจับมือกับเพื่อไทยและยังมีพรรค กล้าทำ ซึ่งก็เป็นพันธมิตรกันอยู่ณปัจจุบันอยู่แล้ว จึงกลายเป็นว่า เรื่องนี้ก็ อยู่ในมือ ของ ภูมิใจไทยพอสมควร ส่วน พรรคสีแดงพรรคเพื่อไทย ยังพยายามจะกอบกู้ความนิยมชมชอบกลับมา เปิดตัว แคนดิเดตนายกคุณยศนันท์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจคุณจุลพันธ์ ก็เห็นชัดเจนว่าสองคนคุณคนเก่าสองคนจุลพันธ์กับสุริยะ ก็ไม่ใช่แคนดิเดตนายกตัวจริงคุณยศนันท์ต่างหาก ซึ่งก็ยังอยู่ในวงตระกูล ชินวัตร ก็ คนใหม่ และมีพื้นฐานความรู้วิชาการก็น่าจะเป็นทางเลือกอีก ทางหนึ่งแต่กลายเป็นพรรคอันดับสามในสายตาของคนวิเคราะห์การเมืองขณะนี้ กลายเป็นตัวแปร แทนที่จะเป็น แกนสำคัญอย่างสมัยก่อน ดังนั้นพรรคประชาชน จึงกลายเป็นคู่แข่งหลักของพรรคภูมิใจไทย และเดินกันคนละเส้นทางแล้วครับ ถ้าเป็นไปอย่างที่คุณเท้งประกาศก็คือ จะมาในลักษณะพรรคปฏิรูป ภูมิใจไทยก็จะเป็น พรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมประชาชนคนไทย ต้องเลือกนะครับ ว่าตกลงจะเอา ทางไหนกันแน่ซึ่งมันจะชัดเจนมากครั้งนี้ประชาชนคนไทยรู้แล้วตอนนี้และผมเชื่อว่าพอมันชัดอย่างนี้ ในการทำโพลจากนี้ไปก่อนถึงเลือกตั้งเนี่ย ไอ้จำนวนเปอร์เซ็นต์ของคนที่ยังไม่ตัดสินใจหรือยังไม่เห็นใครเหมาะหรือพรรคไหนเหมาะเนี่ยอาจจะลดน้อยลงและจะเริ่ม มีการตัดสินใจเลือก สีน้ำเงินหรือสีส้ม แล้วถ้ารู้ว่าสีส้มถ้าได้เป็นก็จะไม่มีสีน้ำเงินอาจจะมีสีแดง แต่ถ้าได้เลือกสีน้ำเงินก็จะไม่มีสีส้ม ภาพมันก็เริ่มชัดและมันก็จะ นำไปสู่ การตัดสินใจที่ผมเชื่อว่า กำหนดชะตากรรมของประเทศจริงๆอาจารย์เอวิเคราะห์สามสีนี้เหมือนกันไหม ว่าสีฟ้ากำลัง สีฟ้านี่ประชาธิปัตย์นี่อาจจะเป็นเบอร์สี่ หลังจากพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นเบอร์สี่ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรก็ได้ครับในการตั้งรัฐบาลที่จะมีขึ้นต่อไปแต่ว่าสีน้ำเงินสีแดง สีส้ม จะเป็น ปัจจัยตัดสินที่มีสีสันร้อนแรงจริงๆอาจารย์เอวิเคราะห์ว่าอย่างไงครับ
ได้เลยครับคุณ Suthichai วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์การเมืองแบบเข้มข้นเลยนะครับจากมติชนสุดสัปดาห์ที่พาดหัวได้แบบโอ้โหคมมากว่าน้ำเงินบวมลูกแดงแกงส้มประโยคสั้นๆแค่นี้แหละครับแต่มันสะท้อนภาพการเมืองไทยตอนนี้ได้แบบครบถ้วนเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคำเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่เอาละครับเพื่อให้เข้าใจภาพตรงกันนะเราต้องมาแกะความหมายของคำแสลงพวกนี้กันก่อนเลยเริ่มที่คำว่าบวมครับในบริบทนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงอ้วนขึ้นนะ <laughs> แต่หมายถึงอำนาจอิทธิพลที่มันกำลังพองตัวขึ้นมาแบบสุดๆต่อมาคือลูกแดงอันนี้ค่อนข้างชัดเจนก็คือทายาททางการเมืองของตระกูลชินวัตรนั่นเองและคำที่พีคที่สุดเลยก็คือแกงฮะเป็นศัพท์วัยรุ่นเลยที่แปลว่าโดนหลอกโดนหักหลังทางการเมืองนั่นแหละครับ พอเราเข้าใจสามคำนี้ปุ๊บนะโอ้โหภาพของเกมการเมืองทั้งหมดนี่จะชัดขึ้นมาทันทีเลยโอเค จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการยุบสภาครับแต่คำถามตัวใหญ่ๆที่ต้องขีดเส้นใต้เอาไว้เลยก็คือเอ๊ะทำไมต้องเป็นตอนนี้ล่ะ ในบทวิเคราะห์เขาชี้เปรี้ยงเลยนะครับว่าจังหวะเวลานี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแต่เป็นการเลือกมาอย่างดีถูกคำนวณมาแล้วว่ามีคนที่จะได้ประโยชน์เต็มๆจากการตัดสินใจครั้งนี้ทั้งฝั่งคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ให้เหตุผลอย่างเป็นทางการออกมาฟังดูเท่มากเลยนะฮะบอกว่าก็ต้องทำตามที่พรรคประชาชนสั่งสิก็เขาเลือกเรามาเป็นรัฐบาลถ้าเขาไม่ต้องการแล้วก็ต้องยุบสภาฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับแต่ในบทวิเคราะห์เขาชวนให้คิดต่อครับว่า เอ๊เบื้องหลังคำพูดหล่อๆเนี่ยมันมีเกมอะไรซ้อนอยู่หรือเปล่าทีนี้เรามาดูเหตุผลที่แท้จริงตามบทวิเคราะห์กันดีกว่าครับซึ่งมันลึกกว่านั้นเยอะเลยอย่างแรกเลยก็คือเพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับเดิมครับแล้วก็อำนาจของสวกับองค์กรอิสระต่างๆเอาไว้ก่อน แล้วก็สองอันนี้สำคัญมากคือการฉวยจังหวะที่ตัวเองกำลังได้เปรียบสุดๆจากสถานการณ์ชายแดนหรือที่เขาเรียกกันในวงการว่าบอลกำลังเข้าเท้าพอดีเป๊ะเลยแล้วคำถามคือใครล่ะครับที่ว่าบอลกำลังเข้าเท้าอยู่ คำตอบก็คือ ค่ายสีน้ำเงินนั่นเองครับ เรามาเจาะลึกเกมของค่ายนี้กันก่อนเลย ซึ่งยุทธศาสตร์หลักที่เขากำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ การขี่กระแสชาตินิยมแบบเต็มสูบเลย ประเด็นเรื่องชายแดนเนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับ เพราะมันมี สอง มุมมองที่แบบต่างกันสุดขั้วเลย ในบ้านเราเนี่ยภาพที่ออกมาคือการกระทำเยี่ยงวีรบุรุษ เป็นเรื่องของชาตินิยมความกล้าหาญ แต่พอไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ เขากลับมองว่านี่มันเป็นสงครามงี่เง่าชัดๆเลย เป็นแค่เกมของนักการเมืองเพื่อกลบปัญหาในบ้านตัวเองเท่านั้นแหละ โห มันเหมือนหนังคนละม้วนที่ฉายให้คนละกลุ่มดูเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของค่ายสีน้ำเงินเนี่ยมันเลยชัดเจนมากๆครับ หนึ่ง. เอากระแสวีรบุรุษสงครามเนี่ยไปรวมกับฐานเสียงเดิมของบ้านใหญ่ที่มีอยู่แล้ว สอง. ต้องสกัดค่ายสีส้มทุกทาง ไม่ให้ได้สสเกิน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งเด็ดขาด และ สาม. วางตัวเองเป็น Kingmaker เป็นตัวกลางในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคเล็กพรรคน้อย คือเป้าของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่การเป็นพรรคอันดับหนึ่งก็ได้นะครับ แต่คือการเป็นคนกุมเกม เป็นคนชี้ชะตาว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล เอาละครับ ในขณะที่สีน้ำเงินกำลังเดินเกมรุกอย่างหนักเนี่ย เราลองหันมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ค่ายสีแดง ตอนนี้ก็กำลังเจอกับโจทย์ที่หินที่สุดของตัวเองเลย นั่นก็คือจะทำยังไงให้คะแนนนิยมมันกลับมาเหมือนเดิม แล้วมรดกของตระกูลชินวัตรเนี่ยมันจะเป็นจุดแข็ง หรือจะเป็นจุดอ่อนกันแน่ในเกมรอบนี้ พรรคเพื่อไทยก็เลยเปิดตัวแคนดิเดตนายกมา สาม คนเลยครับ มีคุณเชนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นตัวเต็งนำมาเลย ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนกลยุทธ์ของเขาชัดๆเลยนะครับ คือการเอาคนรุ่นใหม่ที่มาจากตระกูลการเมืองเดิม มาเป็นตัวชูโรงเพื่อสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆ แล้วก็หวังว่าจะดึงคะแนนนิยมที่เคยหายไปให้กลับคืนมา กลยุทธ์ของเขาก็คือ พลิกเกมเลยครับ จากจุดที่เคยถูกมองว่าเป็นจุดอ่อน อย่างนามสกุลชินวัตรเนี่ยเขาพยายามจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นจุดแข็งให้ได้ คือชูเรื่องการสืบทอดความสำเร็จด้านเศรษฐกิจยุคไทยรักไทย แต่ถ่ายทอดผ่านคนรุ่นใหม่แทน เพื่อลบภาพจำเก่าๆที่คนเคยมีออกไปให้หมด ดังนั้นเป้าหมายจริง ๆ ของค่ายสีแดงในเกมนี้ อาจจะไม่ใช่การชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แต่คือการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นพรรคอันดับ สาม เพื่อที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ใครๆก็ต้องง้อ เป็นตัวแปรที่ขาดไม่ได้ และที่สำคัญคือการันตีว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน เมื่อน้ำเงินบุก แดงปรับทัพ และคำถามก็คือ ใครล่ะ ที่โดนผลกระทบเต็มๆในเกมนี้ ก็มาถึงค่ายสุดท้ายครับ ค่ายสีส้ม ที่ดูเหมือนว่าจะกำลังเจอบทเรียนราคาแพงจากการโดนแกง แถมยังมีศึกหนักอีกหลายด่านรออยู่ข้างหน้าเลย คำถามสำคัญที่ในบทวิเคราะห์เขาตั้งเอาไว้เลยก็คือ หรือว่านี่คือการโดนแกงเป็นครั้งที่สองหลังจากที่เคยผิดหวังกับค่ายแดงมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปี หกหก มาครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะโดนเกมยุบสภาของค่ายสีน้ำเงินเล่นงานอีกรอบ ทำให้เรื่องที่ตั้งใจจะทำอย่างการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องหยุดไปโดยปริยาย โจทย์ของค่ายสีส้มตอนนี้เลยเรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสจริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยคือจะไปจับมือกับใครก็ลำบากเพราะมันไม่มีใครไว้ใจใครแล้ว สอง คือทางรอดเดียวที่จะได้เป็นรัฐบาล คือต้องชนะให้ได้เกิน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งสถานเดียวเท่านั้น และ สาม ต้องสู้กับกระแสชาตินิยม แล้วก็ ไอ โอ ที่โจมตีมาตลอด โดยที่ต้องระวังตัวแจเลย ไม่ให้ภาพออกมาดูเหมือนเป็นพวกต่อต้านทหาร คือมันเหมือนกับการเดินบนเส้นด้ายของจริงเลยครับ พอเรามองภาพรวมของทั้ง สาม ขั้วอำนาจแบบนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มันยังคลุมเครือมากๆ ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย เดิมพันในเกมนี้มันสูงมาก แล้วเส้นทางกว่าจะไปถึงวันเลือกตั้งเนี่ย มันก็ยังอีกยาวไกล อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ทุกอย่างพลิกได้ตลอดเวลา และบทวิเคราะห์ของมติชนสุดสัปดาห์ก็ทิ้งท้ายเอาไว้ได้น่าคิดมากๆครับว่า ในเมื่อการเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ และอย่างที่บอกไปว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเกมนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนกันแน่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอส่งต่อให้คุณ Suthichai ดำเนินรายการต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ ฉะนั้นการเมืองจากนี้ไป ยังต้องจับตาดูกันอย่างชนิดที่ตาไม่กระพริบ เพราะว่าดูจากโพล สองโพล เช้านี้ก็จะรู้แล้วว่า ยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก เช่นโพลนี้ นิดาโพล ที่บอกเลยว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า ในกรุงเทพยังไม่ตัดสินใจว่า จะเลือกใคร เป็นนายก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า ยังไม่สามารถจะตัดสินใจ ว่าจะเลือกพรรคใดเป็น พรรคอันดับหนึ่ง นั่นย่อมแปลว่าสถานการณ์อยู่ในภาวะค่อนข้างคลุมเครือเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดี